ลาดตะคุณเด้อเด้อ กินหยังนะ
ยาก
มึก มึกกับพุ่นเด้อโบราณมึกกันเด้อ พูนต้อง
มีบ่
เออ พูดมึกเข้าขายอยู่ตัว
โอ้ไปเอากะเพราก่อน
เอาพ่อหาย
ว่าบ่ย่างนำดอกเว้ย บ่ย่างวะไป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 เบิ่งลูกชิ้นจักหน่อยไป ไป เนี่ยลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้น
อันไหน
อันไหนที่มาซื้อตอนนั้นอยู่ ยาวได้เหนียวเหนียวเขียว เหนียวนี่อันนึงนี่
ว่าไอ้นี่ไหม
นี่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 
เหลือง ฮอทดอกมันเหรอ
เออนี่นี่อันนี้นี่อันนึงนี่
ได้เลย
เออ
พอแล้วมั้ง
เออ ร้านลูกชิ้น
เอาน้ำจิ้มไหมนะ
มา แล้วน้ำจิ้มเฮ็ดเอง
พอแล้วมันบ่
เออ
จักบาท
อ่าสี่สิบห้ากับห้าสิบห้าจะร้อยหนึ่ง
บอก
แมนแมนอ่าดึงดึงออกเลย สี่สิบห้าหาสิบห้าพอดีร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่งพอดีเหรอ
จ้าร้อยหนึ่งพอดี
ร้อยพอดีเนาะ
แผนกถือมีแผนกถือ
อ่าไปส่งน้ำ โอเคจ้ะเรียบร้อยจ้ะ โอเคเลย
ไปไปรอรถเด้อ จ้าไปรอรถก็ว่าไหม
จะพึ่งก่อน
น่าจะเอาอะไร จะเอาอะไร
ฮะ
แล้วถอดเลยที่เป็นว่าเอารถออกได้